ทางด้านงานด้านเกษตรและสหกรณ์ได้ช่วยด้วยคุมพลังให้เราเข้มแข็งนะครับท่านเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคงเปิด
ภาพนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่ามาพบย้ายมาแทนท่าน หัวหน้าสมมาตรรัตนแสงนะครับซึ่งท่านได้รับเลื่อนขึ้นไปเป็นผู้กำกับนะครับทางด้านผมก็ยินดีเต็มที่ในเรื่องของสื่อนะครับหนังสือส่วนกลางก็สามารถที่จะดำเนินการได้ก็เป็น
สวัสดีครับท่านประธานและก็ผู้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของข้าวเนี่ย ก็จะมีข้าวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับว่าข้าวจังหวัด กาญนะครับที่มาทำในพื้นที่ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาต
ที่เข้าไปคลุกคลีกับเขาอะไรที่เป็นหน้าที่ของจังหวัดเนี่ยเราเต็มที่รับปากไม่ได้รับปากได้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหลายการชุมนุมท่านก็จบเรื่องทำไมผู้ว่าอยู่บนศาลากลาง
ยางพาราเน้นหนักที่จังหวัดดำเนินการทำงานร่วมกันใช่ไหม
อยู่นะครับในฐานะของสปช.ศูนย์กลางนะครับท่าน ทำอีกอันหนึ่งก็คือท่านฝากท่านด้วยเพียงไว้แล้วกันหลังวันที่4พฤศจิกาที่เขาดีเพราะฉะนั้นท่านที่ท่านว่าท่านผมไม่ค่อยอยู่จริงๆแล้ว
องค์ประกอบมาให้เหมือนจะได้เหมือนกันทุกจังหวัดนะครับในร่างคำสั่งซึ่งสำนักงาน
ก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์แนวทาง สถานที่การจัด
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเขาคงมีวาระที่ 4.3 อีกที